อันนี้เก่งจะมารีวิวสายกระเป๋าตัวนี้นะคะนี่ลูกค้าส่งมาทำเนาะ ตัวนี้มีเป็นรูอยู่แล้วนะคะ เป็นคาดเอวคาดอกได้นะคะรุ่นนี้ อันนี้เป็นสายเก่าของลูกค้าที่ขาดเนาะ เก่งมีถ่ายรูปไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว มันจะค่อนข้างบางกว่านิดนึง ก็คือเป็น เป็นการเปลี่ยนโดยใช้กระดุมเดิมนะคะอันนี้เนาะเป็นกระดุมของสายตัวเดิมนะคะเราตัดออกอันนี้เก่งไม่ได้ทำเองนะเก่งส่งให้ช่างของอาจารย์ทำเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสายหลุย นะคะ สายหนังเนี่ยมันไม่ใช่ของของหลุยแท้นะคะแต่กระดุมเดิมเนาะ อันนี้ ขนาดเท่ากันเป๊ะนะคะ ความหนานี่อาจจะมีหนากว่านิดหน่อยแต่ว่าอันนี้มันเป็นของใหม่อันนี้มันเป็นของเก่านะคะความ เอ่อด้วยการที่มันถูกใช้งานไปแล้วอะหนังมันก็มีแปรสภาพบ้างแล้วก็ตัวนี้ยังแข็งกว่านะคะเพราะว่าอันนี้มันนิ่มแล้วเนาะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเก่งจะลงเป็น บำรุงให้ลูกค้านะคะเพื่อที่จะ ให้สีมันใกล้เคียงกับตัวนี้เนาะ หาลูกค้าเปลี่ยนใจให้ขัด คาวไฮเพิ่มนะคะเพราะว่าสายตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ยมันค่อนข้างขาวเนาะก็เลยมาขัดตัวนี้เพิ่มพอเวลาขัดตัวนี้เพิ่มอันเนี้ยเก่งเพิ่งจะขัดเป็นรอบที่สามนะคะกดเอ่อรอบเก็บรายละเอียดเนาะเดี๋ยวก็ ลงนาโนฟองน้ำนาโนแล้วก็เลนิเจอร์นะคะสีมันก็จะเข้มขึ้นกว่านี้อีกนะคะแต่มันจะมีรอยตรงมุมนะคะที่ว่า เห็นไหมเอ่ยมันดำจากรอยเสียดสีหรือไม่แน่ใจว่ามันเปิดอะไรนะคะก็คือขัดยังไงก็ขัดไม่ออกอันนี้เป็นเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ของลูกค้ามีขาดมานิดนึงเนาะที่เก่งให้ดูไปก่อนหน้า ก็พอเราลูบดูมัน smooth แล้วก็มาลงตัวเลนิเจอร์กันนะคะ การลงเลนิเจอร์ก็เหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรมาก แบบนี้เนาะแล้วก็กดน้ำยาเข้าไป ลงไปเลยนะคะ โดนแคนวาสไม่เป็นไรนะคะ ขัดให้ตรงนี้ขุยออกมาให้หมดเลยนะคะ ก็ตรงที่อันนี้ลงเลนิเจอร์ไปแล้วนะคะ ก็รอตรงนี้แห้งเนาะ แล้วก็ส่วนที่ว่ามันโบอยู่นิดหน่อยก็เติมโป๊ไปเนาะ อันนี้เก่งเติมโป๊ไปนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า มันแห้งแล้วมันจะยุบลงไปไหมเนาะ ถ้ามันยุบลงไปก็เดี๋ยวเติมเพิ่มแต่อาจจะต้องมีการ แต่งสีนิดหน่อยเนาะ ถ้าไม่แต่งสีเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึง ด้านในมันจะเป็นขุยผ้าเนาะ น่าจะเกิดจากการเสียดสีเวลาใส่คาดเอวนะคะ โอเค ตัวนี้เริ่มแห้งเนาะ เออ ตรงมุมตรงนี้ที่มันดำมันไม่หายเนาะ เห็นไหม มันจะมีอยู่สองจุดไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะคะ พอยิ่งขัดเหมือนกับว่ามันยิ่งเป็น แต่ว่ามันจะแข็งกว่าปกติเนาะ ก็เดี๋ยวรอแห้งสนิทแล้วค่อยมาลงโคโลนิลนะคะ ตรงนี้โป๊ยางที่ลงไปมันซึมหายไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวต้องเติมเพิ่มไว้อีก แต่ว่าส่วนที่เติมอ่ะ มันก็จะเข้มกว่าจุดอื่นนิดนึงเนาะ พยายามจะไม่ใช้เยอะเนาะ เพราะไม่อยากให้มันลามไปจุดอื่น แต่แบบมันยุบ <laughs> ยุบแบบหายไปเลยอะค่ะ ตัวนี้โป๊ยางเต็มขึ้นมาแล้วนะคะ เติมไปสามรอบเนาะ แต่ว่าเก่งจะต้องลงเป็นโคโลนิลหนึ่งเก้าศูนย์เก้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูว่าสีจริงของคาวไฮเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เราจะได้ผสมสีถูกเนาะ เดี๋ยวลงไว้แล้วก็ต้องรอแห้งนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอตรง เอ่อ รอตัวครีมลงซึมลงก่อนนะคะ แล้วก็จะดูสีจริงมันอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ตัวกระดาษทรายนะคะ ปิดจ๊อบนิดหน่อยนะคะ นิดเดียว เก่งจะใช้ cleansing ไม่ได้เนาะ เพราะ cleansing เนี่ยมันเป็นน้ำ ตัวนี้มันเป็นคาวไฮอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้ ด่างนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้ลงบำรุงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแพ็ค ส่งกับลูกค้านะคะ ลงบำรุงนะคะ เวลาลงบำรุงแล้วเห็นไหม สายมันจะมีความเงาขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะชุ่มชื้นไม่แข็งกระด้างมากเกินไปเนาะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับการรีวิวสายกระเป๋าหลุยที่ทำแทนขึ้นมาโดยใช้อะไรเดิมนะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย